สวัสดีครับเมฆนะครับวันนี้เมฆมี gaming chair ดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนครับเป็นเก้าอี้เกมที่เขาใส่ใจทุกรายละเอียดครับผ่านมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตเก้าอี้อย่าง modernform ครับและวันนี้จะมีรุ่นอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับตัวแรกที่ผมนั่งอยู่ตอนนี้นะครับก็คือรุ่น Master นะครับจากแบรนด์ ดี เอ็กซ์ Laser นะครับซึ่งคอเกมหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยกันดีนะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับทาง modernform เนี่ยเขาก็นำมาจัดจำหน่ายแล้วนะครับทุกคนสำหรับดีไซน์นะครับมีความเรียบหรูแล้วก็ดูภูมิฐานมากๆเลยนะครับและในส่วนของเบาะนะครับเป็นไมโครไฟเบอร์นะครับมีผิวสัมผัสที่เหมือนหนังมากและมีความยืดหยุ่นนะครับจะบอกว่าตอนนั่งลงไปเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็สบายมากๆเลยครับสำหรับในส่วนของฟังก์ชันนะครับ Headrest นะครับสามารถปรับแต่งขึ้นลงได้ตามสรีระของเราได้เลยนะครับผมในส่วนของพนักพิงนะครับสามารถปรับได้นะครับตั้งแต่ เก้าสิบ องศาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา รองรับทุกรูปแบบการเอนพิงนะครับให้ความสะดวกสบายอย่างสูงสุดนะครับและเขาเนี่ยยังมีฟังก์ชันนะครับ Integrate Lumbar Support ครับรองรับแผ่นหลังนะครับทำให้เล่นเกมได้อย่างยาวนานขึ้นนะครับสำหรับที่พักแขนนะครับสามารถปรับได้ถึง สี่ ทิศทางนะครับเป็นขึ้นลงนะครับเข้าออกครับเลื่อนหน้าหลังนะครับและบิดซ้ายขวาได้นะครับดีไซน์ของเขาเนี่ยมีความสวยหรูแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับ ในส่วนของฐานเก้าอี้นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับมีความแข็งแรงทนทานสูงนะครับเบาะนั่งนะครับมีขนาดใหญ่นะครับทำให้นั่งสบายเป็นพิเศษและเล่นเกมได้อย่างยาวนานขึ้นครับ ครับสำหรับเก้าอี้รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นรองนะครับมีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวนะครับผมมีความโดดเด่นของ curve นะครับรูปทรง backrest เนี่ยอิงจากรูปทรงของรถสปอร์ตครับเพิ่มความสนุกนะครับกับการนั่งเก้าอี้แบบเดิมๆนะครับเหมือนกับเราเนี่ยนั่งบนเบาะรถแข่งเลยนะครับจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับสำหรับฟังก์ชันนะครับฐานล้ออลูมิเนียมนะครับมีทั้งหมด ห้า แฉกนะครับมีช่องตรงกลางนะครับให้ลมเสมือนล้อแม็กรถนะครับวัสดุเบาะ headrest นะครับที่ติดกับ backrest เนี่ยเป็นชิ้นเดียวกันนะครับผม Pattern Shift นะครับใต้ armrest เนี่ยทั้งสองข้างนะครับสำหรับการปรับความสูงของเก้าอี้เท้าแขนนะครับยังสามารถปรับได้อีกสามทิศทางนะครับปรับสูงต่ำได้ปรับเลื่อนหน้าหลังและยังสามารถปรับซ้ายขวาได้อีกด้วยครับ มีคันโยกปรับความหนืดการเอนพิงได้ปุ่มการปรับความลึกเบาะที่คล้ายกับการปรับเบาะของรถสปอร์ตให้ feeling เหมือนกำลังนั่งบนเบาะรถครับ ครับและเก้าอี้ที่ผมนั่งอยู่นะครับชื่อว่ารุ่น Vida นะครับผมเป็นเก้าอี้ที่มาในดีไซน์ที่เพรียวบางนะครับและยังมีรูปทรงนะครับเป็น Y shape นะครับที่มาจาก backrest ด้านหลังนะครับผมทำให้เก้าอี้ตัวนี้นะครับดูโดดเด่นแล้วก็สวยงามนะครับผมและเขาจะมีฟังก์ชันอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับและในส่วนของฟังก์ชันนะครับ Back Rest ครับสามารถปรับขึ้นลงได้นะครับผมและในส่วนของ Head Rest ครับที่มีขนาดใหญ่นะครับและปรับได้ถึง สาม ทิศทางนะครับทำให้รองรับสรีระของผู้นั่งได้อย่างเต็มที่นะครับ สามารถนะครับล็อกตำแหน่งของพนักพิงได้นะครับ มีคันโยกนะครับสำหรับปรับความหนืดของการเอนได้นะครับทุกคน และเขานะครับยังมี Paddle Shift ใต้ Arm Rest ครับทั้งสองข้างนะครับสำหรับการปรับเบาะต่างๆ สามารถปรับความลึกของเบาะได้คล้ายกับการปรับเบาะของรถสปอร์ตไม่ว่าจะขนาดตัวเท่าไหร่ก็สามารถนั่งได้สบายเลยนะครับ เอาล่ะทุกคนตอนนี้ครับก็มาถึงเก้าอี้ตัวสุดท้ายนะครับ ชื่อรุ่น Storm นะครับรุ่นนี้ครับโดดเด่นด้วยดีไซน์นะครับและฟังก์ชันที่อัดแน่นนะครับทนรองรับคอเกม และการนั่งอย่างต่อเนื่องได้เป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันที่น่าสนใจนะครับว่าตัวนี้เขามีฟังก์ชันเด็ดอะไรบ้าง ครับสำหรับฟังก์ชันรุ่นนี้นะครับพนักพิงหลังนะครับหรือ backrest นะครับที่โอบอุ้มช่วงตัวนะครับช่วยให้เอนพิงได้อย่างสบายนะครับ ที่พักแขนนะครับปรับได้สี่ทิศทางนะครับใช้แกนโลหะสวยหรูและแข็งแรงทนทานนะครับ เก้าอี้นะครับมีขนาดใหญ่นะครับกว่าทุกรุ่นรองรับน้ำหนักได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลสำหรับ ทรี ดี lumbar นะครับเวลานั่งพิงเวลาขยับตัวไปทางไหนนะครับ lumbar นะครับจะช่วยพยุงหลังนะครับช่วย save แผ่นหลังของผู้นั่งได้อีกด้วย ครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือ Ergonomic Gaming Chair นะครับหากเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับสามารถไปลองหรือเลือกซื้อได้ที่ หก สาขาของ modernform และถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถช็อปผ่านออนไลน์ได้อีกด้วยนะครับ